สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือสาว
ทิพย์
ประเทศลาวเด้อ
เอา
เอาทำไมที่อะไร จะเอาอะไร ฮะจะพูดอะไรพูดดิ
เปล่าเปล่า
ครับนะนี่คือสาวประเทศลาวเด้อนะฮะโอ้ยหน้าตาดีครับนะฮะเธอเดินทางมาจากประเทศลาวเลยนะครับแต่ทำงานที่ในไทยนี่แหละนะฮะ ติดตามพี่แจ็คพอสมควร
ค่ะ
นะฮะไม่เป็นงานร้องเพลงให้ฟังหรือยัง
ยัง
โอ้ยนะถ้าไม่ฟังพี่ร้องเพลงนี่ฮะยังไม่เข้าถึงพี่แจ็คนะฮะชื่อว่าน้องทิพย์นะครับนะฮะมาจากประเทศลาวอยู่จังหวัดอะไรนะประเทศลาว
ทิพย์ค่ะ อยู่ขมวน
คำม่วนใช่ไหมฮะนะฮะมีผัวลาวด้วยเมื่อกี้เห็นโทรกันจังเลยนะฮะแฟนชื่ออะไร
ไม่บอกเลย
ไม่บอกนะฮะ ดูฟันของเธอครับนะเขี้ยวของเธอมีเพชรด้วยนะฮะ โอ้โหนะฮะมีเพชรด้วยทั้งสองข้างเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอเคนะครับนะฮะมากับเพื่อนสาวนะฮะ คนนี้นะครับอ้าววิ่งหนี <laughs> มีชื่อว่าอะไรน้องดาวใช่ไหมฮะครับนะฮะวันนี้ครับน้อง ทิพย์นะฮะมาเจาะแก้มนะ
ค่ะ
ฮะดูคลิปมาเยอะอดใจไม่ไหวนะฮะอยากจะเจาะแก้มบ้างนะครับนะเจาะแล้วนะฮะมันจะเป็นลักยิ้มนะฮะ ที่สำคัญก็คือต้องใส่ครบ1 เดือนนะฮะเมื่อกี้พี่บอกรายละเอียดการดูแลรักษาไปแล้วนะฮะนะครับนะฮะว่าเราต้องดูแลอย่างนั้นดูแลอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับอ้าวคิดว่าทำได้นะ
ได้
โอเคครับอ่ะถ้าทำได้นะฮะดำเนินการต่อเลยครับนะฮะครับนะฮะเลขเดินแล้วเนาะนะครับนะอันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้
เอาหนูก็อยากถ่ายของหนูเหมือนกันแม่
ไม่ เราก็ไปดูที่ใน YouTube เอาสินะครับนะ
คนละเงือดหลายพ่อใหญ่นี่เออบ่ให้ถ่ายก็ได้หรอกวะ
ถ่ายโทรศัพท์เราไว้มันเกะกะเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวโทรศัพท์เราร่วงนะครับเอานี่คือน้องทิพย์ครับนะฮะสาวสวยจาก ประเทศลาวเรานะฮะเพื่อนบ้านนี่เองนะฮะเพื่อนพี่น้องเลยนะครับนะวันนี้มาเจาะแก้มนะครับนะฮะ นะครับ ดูคลิปไว้นะฮะเรานะครับอ้าปากครับไม่เจ็บนะฮะเวลาเจาะแก้มครับนะมาดูว่าเธอจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับนะ
เห็นหน้าเจ้าว่าเดิมเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไรช่างมันเห็น
พี่หลอดไฟมันบังค่ะ
โอเคอ่ะนะฮะก็หนูก็ต้องขยับมาหน่อยสินะฮะมันสามารถซูมได้ใช่ไหม ซูมได้ นะฮะ
อ่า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 
ได้ ซูมได้นะฮะ โอเคนะอ้าวมาอ้าปากครับ
อืม
ผ่อนคลายนะไม่เก่งนะฮะ ครับมันแค่ตึงๆนิดนึงนะครับตึงๆนิดนึงครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วนะฮะไม่มีอะไรมากมายนะครับนะ โอเคนะ มาดูว่ามันจะพอดีแก้มเราไหมนะฮะครับนะถ้าพอดีเราจะไม่อะไรมากมายนะฮะก็คือ ใส่แค่นี้ก่อนนะครับ พี่แจ็คช่วยพวกเรา20 6ปากครับนะฮะ 20% นะฮะอีก 80% ให้เราดูแลรักษากันเองนะครับ เห็นชัดไหม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันใน YouTube นะฮะ ว่า ข้าเจ้าจะสวยขนาดไหนนะครับนะครับนะครับ ครับ มันเหมือนกับว่านะฮะเดี๋ยวกันนะ เหมือนกับว่าเรา แก้มเรามันดึงไปนะฮะน้องทิพย์นะฮะคราวนี้มันดึงไปแล้วมันจะมีปัญหานะครับนะ เอาเฮ้ยนี่ยังอยู่อยู่เลยหัวเราอ่ะยังอยู่เลยนะจับกระจกครับนะ แก้มเรามันหาตำนะฮะผิดพลาดนะครับนะ
เจาะใหม่เลยเนี่ย
ครับสงสัยนะครับนะ เดี๋ยวเราดับก่อนปิดก่อน
ปิดก่อนอ้าว
ปิดก่อนโอเคครับนะฮะเอาหน้าเอามือกล้องนะฮะครับมือกล้องสาวประเทศลาวน้องดาวครับสาวสวยเลยนะครับนะมีหัวแล้วแหละอ้าปากครับนะ
หัวพี่บังหนูไหม
ช่างมันเถอะเราก็หามุมโมสิบางที พี่ต้องก้มมองข้างใน มือกล้องอะไรทื่อแท้ มาดูแล้ว19มันจะไหวไหมนะครับ19เอาน่าจะได้19อาจจะพอดีก็ได้นะอาจจะพอดีครับ นะ หุบปากครับนะ ไม่น่าเชื่อฮะพวกเราจะมาแก้มหนากันขนาดนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราปล่อยแก้มไปแล้วมันถ้ามันพอดีก็พอดีครับนะ อันนี้หมุนให้แน่นนะโอ้ย หมุนให้แน่นฮะกันหลุดนะครับ ไหนลองยิ้มดู ลองยิ้มอยู่ครับนะ
พอดี19 พอดี
อันนี้พอดีแหละเอายกกระจกดูมันจะต่างกันครับนะลองเคี้ยวปากดูสินะฮะไม่เป็นไรเนาะนะฮะ แต่ถ้ายิ้มแล้วก็ดึงนะดึงแก้มนะ เนาะ
ข้างนี้อ่ะ
ครั้งนี้เปลี่ยน นะเดี๋ยวเราจะสรุปกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวเราขอล้างก่อนนะครับนะ
ปิดกล้องก่อนไหม
ยังไม่ปิด ต้องมีการคุยกันก่อนสิไม่ใช่ว่าจะปิด ครับนะฮะอ่ะนะครับน้องดาวเอ้ยน้อง
เอาตายตายเอาตาย
ทิพย์ น้องทิพย์ไม่ใช่น้องทิพย์น้องทิพย์ครับนะฮะดูสิฮะดูกระจกสินะฮะฝั่งนี้จะพอดีนะสวยงามนะฮะชอบนะครับนะฮะเอ้านะฮะ สาวลาวโอ้ยหน้าตาดีครับนะฮะเป็นยังไงบ้างเจาะแล้วเจ็บไหมฮะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะฮะเนาะครับนะฮะเดี๋ยวเราใส่ให้ครบเดือนก็
ไม่เจ็บแต่เลือดแตก
เอาไว้เลือดแตกนิดเดียวเองนะโอเคนะครับนะอันนี้ก็มือกล้องประเทศลาวกับสาวสวยฮะชื่อน้องดาวนะครับนะเราไม่เห็นหน้าตาเธอเดี๋ยวให้เห็นหน้าตาเธอหน่อยนะครับนะฮะครับโอเคเดี๋ยวยังไงก็มีอะไรก็ทักมานะฮะพี่ส่งรายละเอียดไปให้แล้วนะฮะอ่ะสวัสดีครับสาวลาวนะฮะสวัสดีจ้านะฮะ
เห็นไหมพูด
นะฮะบันทึก
สวัสดีจ้าตอนนี้ผัวหนูโทรมา
สิ